ซุมื้อนี้เฮามีไปขวยกุจีขี้งัวบ่
บ่มีบ่มีบ่มี
บ่มีแล้วบ่เป็นหยังคือบ่มี
มันแพ้อันเสื้อมันตายหมดแล้ว
บ่กุจีนี่บ่มีเลย
กุจีน่ะบ่
ขี้งัวนี่มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วแต่ว่า
เฮาเคยไปขวยแล้วแต่บ่มีกุจี
เออ
โอ้มันเป็นจังซั่นพี่น้อง
กุจีดับแนวหมดแล้วดับพันธุ์
กุจีดับแนวแล้ว อืม
บ่มีพันธุ์แล้ว
โอ้สิหาพันธุ์ใดเนาะมาใส่บาด
<laughs>
ยากเลยเนาะ
เออคือ
เพราะว่าซุมนี้มันเป็นธรรมชาติที่มันเกื้อกูลกัน
ธรรมชาติเบิดซุแนวแต่ว่าคนทำลายมัน
อืม อืมมันอาจสิไปน้ำยาน้ำหยังนี่แหละยาฆ่าแมลงนี่แหละ
คือ ว่า คนกินหลาย
คนกินหลาย
อืม
โอ้ย
คนกินหลายมันก็ตาย
โอ้
บ่หลายจังได คันว่ามนต์ขี้งัวขี้ควายตะกี้เฮาไปเอาได้บ่
อืม
ไต้ฮอดกุจี
อืม
ใจว่างไหน
ไต้กุจีพร้อม
ไต้กุจีบ่ มันก็บินมาจมเห็นไฟแหม
แต่ เออแม่นแต่ว่าอันกุจีนี่ ถ้าเราปล่อยเขาไปเป็นแบบธรรมชาติบ่ไปฝืนเขานี่ก็ได้กินโดนอืม
ก็ได้กินโดนแล้ว ส่วนลูกตัวหลานพุ่นล่ะ
เราไปดักทางมันซะ
อืม
เออดักทางดักเอา
ดัก
คนสลาดก็เปิดไฟใส่เนาะ
ไฟใส่
มันก็บินมา
ตั้งแต่เฮ็ดแต่เดียวนี่ก็ไปไต่เด้
อืม โอ้เฮ็ดก็ไปไต่เอา
เฮ็ดนั่นน่ะ เออเฮ็ดเฮ็ดพวกมันเกิดอยู่ในป่าในดง
มันยังบ่ไงขึ้นมาก็ขวดเอาแล้ว
ควรเอาแล้วไปไต่เอาแล้ว
อืม โอ้นั่นแหละครับธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์มันก็มีให้เฮาอยู่แล้วแต่เฮา
เฮาบ่นั่นไอ้
บ่รักษาไว้
บ่รักษาไว้
บ่รักษาไว้ก็สูญพันธุ์ไปเรื่อย
คนมันก็บ่ได้คือใจเฮา
อืม บรรยากาศการใช้ชีวิตการกินอาหารบ้านเฮามันก็เปลี่ยนไป
อืม
อืม บางคนว่าโอ้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาไปอยู่ต่างจังหวัด อยากกลับมาบ้านเฮามาขวยกุดจี มาเก็บอัน อิหยังล่ะเก็บเห็ดเก็บหยังนี่สิ ได้บรรยากาศคือเก่ามันบ่มีแล้วครับ
มีแต่เขาเฮ็ดให้เขียนเป็นโคกหนองนาเอา
อืม เออนอกจากจะอนุรักษ์
เอาต้นนี้หยังก็มาปลูก
ต้นยางนา
เออต้นยางนาปลูกแล้วก็
เสียมาลง
เออเสียมาลงเกิดด้วยดีหัน
อืมแบบนั้นก็สวนไผสวนมัน
สวนไปสวนมันแต่มันบ่แซ่บคือธรรมชาติเด้ล่ะ
อืมสวนไผสวนมัน แม่น
ข้อยไปซื้อมากินเทื่อนึงสองกิโลก็ได้ถิ่มหมด
บ่แซ่บ
มันขิว
โอ้เป็นจั่งซั้น
อืมมันขิว
มันบ่คือธรรมชาติ
พวกธรรมชาติเขามาขายเนี่ยโลละห้าร้อย ก็พอกินอยู่กันธรรมชาติ
อืม
กินเท่าเดียวก็เศร้าอยากดอก
อืมกินพอหายอยาก
หาก็หาอยาก
ถ้าสมัยตะกี้น่ะโอ้เนาะเฮ็ดอันอิหยังล่ะเอามานึ่งเอามาหยังแหม
หืม หาบเอา
เออ
หาว่าเตะทีมทุนไหนมันบาน
โอ้ ย
แต่สมัยอัน
เฮ็ดกระด้งเฮ็ด
เจ้าเป็นเด็กหน่อย
อืม
ทุกคนไปหน้า เอากระบุงไปหาบ
หาบเฮ็ดน่ะ
หาบเฮ็ด มดแดงก็คือกัน
อืม
มดแดงแม่มดแดง มันจะเป็นหมอนบักใหญ่ขาลาดคือกันกับแมงดินหมาหมอนมัน
โอ
พญามันนั่น้เถอะ
อืม เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วบ่มีแล้ว
เนื้อมันสิตายเบิดแล้วอันนั้น
หัวแต่กอลั่งก็แงะเอา
มันเป็นมดแดงเขาก็แย่ไปขายนั่นแม่มัน
อืม
หน้าไผหน้ามัน แต่ว่าข่อยบ่แพงนะมันกัดก็ข่อยก็เจ็บ เพื่อที่เอาไปใส่กลับไปรถ
เอาไปใช้สิไปล่างให้
อ๋อไปล่างกันสั่นข่อยสนับสนุนอยู่กันดีไปล่าง
มา เว้าเล่นๆเว้าเล่นๆก็ให้ใส่อีหลีตัวนี้โอ้ย
เออ สนับสนุนอยู่กันสิไปล่างล่างแต่เจึก อืม
เอา ใช่ไหมละ